เลิกเรียนแล้วค่ะ วันศุกร์มื้อเสาร์น้อยมื้อนี้เราก็จะไปตลาดนัดเลยค่ะ ลงรถได้เด็กชายแทนคุณได้ยินเสียงเพลงค่ะ เพิ่นออกกำลังกายอยู่ข้างอั่นหม้องจอดรถค่ะ ใส่เต็มที่เลยค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็มาเดินดูกับข้าวนะคะ เถียงกันจนว่าตั้งแต่บ้านผักบุ้งจนถึงตลาดนัดค่ะ ว่าจะกินอิหยังก็เลยยังบ่รู้ค่ะว่าจะกินหยังแต่ว่าคุณครูนาจะกินอันนี้นะคะ ไข่ไส้งอนค่ะทุกคน อย่าด่ามาเด้อจ้า ครูนากินมาตั้งแต่น้อยค่ะทุกคน เป็นไข่ที่มีน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ พลาดไม่ได้ก็คือซูชิร้านโปรดเด็กชายแทนคุณ ปกตินี่จะกินหอยเด้ค่ะ เป็นหอยเชลล์นะนะ แต่ว่าเรามาสายค่ะ ข้าแต่นั่งอั่นไล่นกอยู่ทุ่งนาค่ะทุกคน ก็เลยมาหกโมงค่ะ นี่แหละถ้าอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน ก็จะเหลือประมาณส่ำนี้ เหลือไม่เยอะมากค่ะ อาหารตลาดนัดของวันศุกร์นะคะ คนก็จะเยอะมากนี่ เด็กชายแทนคุณก็จะเลือกเอาเลือกเอา ขาดไม่ได้ก็คือแซลมอนนี่ค่ะ เบ็ดเสร็จ ห้าสิบห้า บาท คุณแม่ขอหนึ่งคำค่ะทุกคน จากนั้นก็เดินต่อไปเลยค่ะ หาของกินไปเรื่อยๆก็ยังสรุปบ่ได้ว่าจะกินอีหยังนี่ อันนี้ของโปรดเด็กชายแทนคุณเลย น้ำส้มเกล็ดหิมะ ผมว่าจะเอาแก้วละสิบว่าซั่นเหลือแก้วสุดท้ายของนางพี่น้อง สรุปแล้วก็คือนี่เลยค่ะ คุณพ่อเดินผ่านกินปลาเผาค่ะพี่น้องขา ปลาเผาชุดละร้อยสามสิบมีผักแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็บ่มีหยังแล้วนะคะขากลับนี่น้ำมะพร้าวนี่ น้ำโปรดของคุณครูนาเพราะว่ามันไม่มีโซดาเนาะมีแต่น้ำตาล <laughs> พอได้ชุ่มชื่นหัวใจแด่จักหน่อยค่ะพี่น้องหนึ่งแก้วไปค่ะ เสร็จแล้วก็น่าจะได้กลับแล้วค่ะพี่น้องนี่ปะค่ะ เดินทางกลับบ้านกันเฮาไปกินข้าวมาได้ยินเสียงเพลงต่ออีกโอ้ยจะข้ามถนนกันเลยบ่อายคนเนาะค่ะเด็กชายแทนคุณไหมค่ะเต้นได้ทุกที่
เอาล่ะเอาล่ะแต่ลุน